ในคลิปนี้จะอยู่กับหูฟังเกมมิ่งจากทาง Audeze ในรุ่น Maxwell กันนะครับ มาพร้อมกับ Planar Magnetic Driver ขนาดใหญ่เบิ่มๆเลยที่ 90 มิลลิเมตรรองรับการเชื่อมต่อที่ครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็น wireless เป็น bluetooth สาย AUX 3.5 หรือว่า USB Type C ก็ต่อได้เช่นกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเริ่มกันที่ตัว body กันก่อนเลยนะครับ ตัว body นะครับก็ได้มีการอัปเกรดขึ้นมาแล้ว โดยที่เลือกใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงตัวโครง body ของเขาเนี่ยครับจะเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้น ส่วนพลาสติกนะครับจะเป็นตัว housing ของตัวหูฟังอีกทีนึง ซึ่งต้องขอบอกว่างานประกอบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นและก็แข็งแรงมากๆนะครับ ในส่วนของ headband นะครับจะเลือกใช้เป็นแผ่นหนังนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ โดยจะเป็นหมุดทั้งหมด 3 ระดับนะครับผม ซึ่งตัว pad เนี่ยเราสามารถถอดเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ในกรณีที่ใช้ไปนานๆแล้วเกิดชำรุดหรือว่าเสียหายนะครับ ก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้ ก็ต่อมาในส่วนของแผ่นฟองน้ำนะครับผม ตัวแผ่นฟองน้ำเนี่ยยังคงเลือกใช้เป็น Memory Foam อยู่เช่นเดิม แล้วก็บุด้วยหนังเทียมอีกชั้นหนึ่ง ตัวแผ่นฟองน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของดีไซน์นิดนึง จะเห็นได้ว่ามีความโค้งรับเข้ากับศีรษะเล็กน้อยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยมันทำให้บล็อกเสียงรอบๆได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้สวมใส่สบายขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของสเปคนะครับตัว Audeze Maxwell ตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนไฮไลท์ก็คือเป็น Planar Magnetic ขนาด 90 มิลลิเมตรนะครับ เป็นโมเดลแรกเลยในส่วนของ gaming ที่ใช้ driver ที่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็รองรับในส่วนของ bluetooth นะครับ bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.3 รองรับ SBC AAC แล้วก็ LDAC เลยนะครับ พวกไฟล์ Hi-Res ระดับ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยเล่นได้สบายๆเลยล่ะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้ได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมง แล้วก็ รองรับในส่วนของ fast charge ด้วยนะครับ ชาร์จแค่ 20 นาทีสามารถใช้งานได้ 2 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะชาร์จให้เต็มจาก 0 ถึง 100 เลยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของระบบ Surround นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีส่วนของ Surround 7.1 Built-in แต่ว่ารองรับในส่วนของ Spatial Sound ฝั่งของ Windows นะครับ 3D Tempest ของ PS5 แล้วก็ Dolby Atmos ของฝั่ง Xbox ก็รองรับเช่นกัน รวมถึงสามารถเชื่อมต่อส่งอุปกรณ์พร้อมกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยระบบ wireless อยู่เนี่ยเราก็สามารถ Connect Bluetooth เข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้เช่นกัน ในส่วนของไมโครโฟนนะครับ ตัว Audeze Maxwell ตัวนี้เนี่ยก็รองรับในส่วนของ AI ด้วย ซึ่ง จะช่วยตัดเสียงรบกวนรอบๆ ได้ดีมากๆ เวลาเราใช้งานนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาทำการทดสอบตัวไมโครโฟนของ Audeze Maxwell กันดูบ้างนะครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เนาะด้วยความที่ Maxwell นะครับเขาจะมีสิทธิบัตรนะครับของทาง Audeze เองที่เป็นระบบกรองเสียงนะครับตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ อยากให้ผู้ชมลองฟังดูนะครับว่าเสียงของไมค์ตัวนี้เนี่ยออกมาดีแค่ไหนนะครับ เวลาที่เราพูดออกมาแล้วเสียงพูดชัดไหมนะครับ แล้วก็เสียงรอบข้างเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็เผื่อใครนะครับที่ต้องการตัวหูฟังเล่นเกมแล้วก็ไมโครโฟนแบบดีๆ ใช้งานจริงจังนะครับ จะได้เป็น ตัวเลือกนะครับในการตัดสินใจด้วยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับอ่ะลองฟังดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาละครับมาทำการทดสอบตัวไมโครโฟนในห้องแพ็กกันดูบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียงรูดเทปกาวด้วยเนาะอยากให้คุณผู้ชมลองฟังดูนะครับว่าเวลาที่ใช้งานจริงแล้วเนี่ยมีเสียงที่มันดังพีคขึ้นมาเนี่ยนะครับมันสามารถตัดเสียงได้ไหมแล้วก็เสียงพูดเนี่ยยังออกมาชัดเจนอยู่หรือเปล่านะครับ เอาละครับตอนนี้ทำการทดสอบตัวไมโครโฟนกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะนั่งอยู่หน้าลำโพงแล้วเปิดเพลงดังอยู่ด้วยนะครับอยากให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงดูเนาะว่าตัวไมค์ของ Audeze Maxwell ตัวนี้นะครับเวลาที่เจอเสียงเพลงดังๆ มากๆ แบบนั่งจ่อหน้ากันแบบนี้นะครับ เสียงพูดเนี่ยยังชัดเจนอยู่ไหมแล้วก็พวกเสียงเพลงเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ามาในไมค์ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมีให้ฟังเปรียบเทียบบรรยากาศกันด้วยนะครับ ระหว่างตัวไมค์ของ Audeze กับไมค์ที่อัดแยกต่างหากนะครับผมเอาละครับตอนนี้ทำการทดสอบตัวไมโครโฟนกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะนั่งอยู่หน้าลำโพงแล้วเปิดเพลงดังอยู่ด้วยนะครับอยากให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงดูเนาะว่าตัวไมค์ของ Audeze Maxwell ตัวนี้นะครับเวลาที่เจอเสียงเพลงดังๆ มากๆ แบบนั่งจ่อหน้ากันแบบนี้นะครับ เสียงพูดเนี่ยยังชัดเจนอยู่ไหมแล้วก็พวกเสียงเพลงเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ามาในไมค์ด้วยหรือเปล่านะครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็ให้เป็นตัว dongle นะครับสำหรับต่อแบบ wireless โดยที่หัวเชื่อมต่อของเขาเนี่ยจะเป็น USB Type C สายอะแดปเตอร์นะครับแปลงจาก Type C เป็น USB A 1 เส้น สายชาร์จ Type C to Type C แล้วก็สาย AUX 3.5 มิลลิเมตรอีก 1 เส้นนะครับในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับปุ่ม Control ทั้งหมดของ Audeze Maxwell ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่หูฟังฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวปุ่ม Power ก่อนตัวปุ่ม Power นะครับนอกจากจะเป็นปุ่มเปิดปิดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นปุ่ม Multi Function ด้วยในเรื่องของ Play Pause วางสายรับสายนะครับแล้วก็รวมถึงการเข้า Pairing ของตัว bluetooth ด้วยข้างบนก็จะเป็นปุ่ม mute ไมค์นะครับเป็นแบบสไลด์ขึ้นลงถัดมาด้านข้างนะครับปุ่มแรกเลยรูปหูฟังนะครับก็เป็นการเพิ่มลดเสียงของตัวหูฟังโดยปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเรากด1ครั้งเนี่ยแล้วเราหมุนเพิ่มลดเสียงจะเป็นการ skip กับ forward เพลงนะครับแต่ถ้าเรากด2ครั้งจะเป็นการเปลี่ยนในส่วนของ preset ตัว equalizer ถัดลงมาจะเป็นปุ่มรูปไมโครโฟนนะครับจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับในส่วนของ Gain Chat Balance ถ้าเรากด1ครั้งเนี่ยจะเป็นการปรับระดับของ side tone ของตัวไมโครโฟนอีกทีนึงแต่ถ้าเรากด2ครั้งก็จะเป็นการเปิดปิดโหมดตัว side tone นะครับ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างก็จะเป็นแจ็ค AUX 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นพอร์ต Type C ซึ่งพอร์ต Type C ตัวนี้เนี่ยก็เป็นทั้งชาร์จแล้วก็เป็น Data ด้วยแล้วก็ช่องเสียบไมโครโฟนเนาะแล้วก็ปุ่มข้างบนครับปุ่มตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับในส่วนของ AI Noise Reduction ของตัวไมโครโฟนก็สามารถเลือกได้2ระดับครับก็คือระดับ Low กับระดับ High นั่นเอง และแน่นอนครับสำหรับ Audeze Maxwell ตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันด้วยนะครับโดยใช้ชื่อว่า Audeze HQ ก็จะเป็นการปรับในส่วนของ Equalizer นะครับแล้วก็ส่วนของ Side Tone เรื่องของ Volume แล้วก็เปิดปิดโหมดนั่นเองสำหรับคนที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะครับก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานได้เช่นกันโดยใช้ชื่อว่า Audeze HQ เช่นกันนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเสียงกันนะครับว่า Audeze Maxwell ตัวนี้เนี่ยจะเล่นเกมดูหนังรวมถึงฟังเพลงได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ
Sniper! Sniper eliminated! Contact with enemy! Get down! Sniper!
Hunter killer drone on standby.
Changing mag! Cover me!
Lately you don't feel like yourself, and you kinda hate it. You suppress all of the thoughts in your head and say it's complicated. You hide your pain, but I can see it etched on your face. I know the feeling, swear you're okay, but you're barely breathing. Don't you walk away. Does it feel
เป็นยังไงบ้างครับกับการทดสอบเสียงของเจ้า Audeze Maxwell ตัวนี้ ต้องขอบอกว่าด้วยพลังแห่ง Planar Magnetic นะครับขนาด 90 มิลลิเมตรมันเลยทำให้บุคลิกเสียงของเขาเนี่ยโดดเด่นในส่วนของมิติเสียงแล้วก็เวทีเสียงที่มีความโอบล้อมแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ เรียกได้ว่าไม่ต้องพึ่งในส่วนของซอฟต์แวร์ Surround 7.1 เลย ถ้าพูดในส่วนของการเล่นเกมและดูหนังกันก่อนเนาะก็โดยรวมแล้วเนี่ยให้เวทีเสียงที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็โอบล้อมอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็เรื่องของทิศทางเสียง เรื่องของความเป็น surround เนี่ยอันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆ ถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมที่หลากหลายดูหนังหลากหลายแนวนะครับบางอารมณ์อยากเล่น FPS หรือว่าบางอารมณ์อยากเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยถ้าในส่วนของการฟังเพลงนะครับต้องขอบอกว่าเป็นรุ่นที่ฟังสนุกมากๆ โดยที่เนื้อเบสเนี่ยค่อนข้างมีความกระชับแล้วก็มีความชัดเลย มวลเบสไม่ได้เยอะมาก เน้นการคุมจังหวะของเพลงเป็นหลักนะครับ เสียงนักร้องตัวนี้เนี่ยค่อนข้างพุ่งเลย มีความกระจ่างใสแล้วก็เคลียร์มากๆ ชัดถ้อยชัดคำในส่วนของรายละเอียดเสียงชิ้นดนตรีเนี่ยตัวนี้เนี่ยพวกเสียงเครื่องสายลายกีตาร์พวกนี้เนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆ ในส่วนของเสียงปลายแหลมนะครับ ก็ถือว่าทอดตัวได้ไกลพอประมาณ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเสียดหูจนเกินไป ในส่วนของเวทีเสียงอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมาก เพราะว่ามีความกว้างสามารถแยกทิศทางเสียงได้ดีตำแหน่งของชิ้นดนตรีพวกนี้สามารถแยกออกได้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวนะครับ Audeze Maxwell ตัวนี้จะอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับสำหรับเวอร์ชัน PlayStation แล้วก็ 13,900 บาทนะครับสำหรับเวอร์ชันของ Xbox ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะทดลองใช้งานเนี่ยก็สามารถแวะมาทดลองกันได้ที่munkong gadget สาขาสยามพารากอนได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับสะดวกช่องทาง online ก็เดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Audeze Maxwell ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมวินจากสาขาสยามพารากอนต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ